ข้าวปั้นธรรมดาเนี่ยมันตกเทรนไปแล้วฮะเนี่ยคือยุคสมัยแห่งข้าวปั้นรักแร้ครับที่เขาจะให้คนเนี่ยมาปั้นข้าวปั้นให้แต่ว่าไม่ได้ปั้นธรรมดาเพราะว่าเขาจะใช้รักแร้ที่มันชุ่มเหงื่อเนี่ยฮะในการปั้นซึ่งเทรนสุดแปลกนี้เนี่ยทำชาวเน็ตหยีไปตามๆกันแล้วเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกันฮะคือช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ยมันมีข่าวที่แบบว่าคนแชร์ไปเยอะมากเรื่องเทรนสุดแปลกจากญี่ปุ่นนะครับที่ถูกตั้งฉายาว่าข้าวปั้นรักแร้เออคือโดยปกติเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็จะชอบกินข้าวปั้นกันปกติอยู่แล้วใช่ไหมก็ที่เรียกกันว่าโอนิกิริอ่ะเออนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารบ้านเขาที่แบบว่าทั้งอร่อยแล้วก็สะดวกกินง่ายมากๆเวลาเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยนะโดยวิธีทำข้าวปั้นเนี่ยครับปกติก็คือจะตามชื่อมาเลยอ่ะเขาก็จะเอาข้าวมาอาจจะมีเติมไส้หรือว่าเติมผสมเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยลงไปใช่ไหมแล้วก็ปั้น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 ให้มันเป็นก้อนกลมๆหรือไม่ก็ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะเสร็จแล้วก็ห่อด้วยสาหร่ายอะไรก็ว่ากันไปแต่สำหรับข้าวปั้นรักแร้เนี่ยครับมันจะมีขั้นตอนเพิ่มมานั่นก็คือเขาจะให้ผู้หญิงเนี่ยมาเป็นคนปั้นอืมโดยก่อนจะปั้นนะครับเธอต้องทำความสะอาดและฆ่าเชื้อส่วนต่างๆของร่างกายก่อนจากนั้นเนี่ยก็ไปออกกำลังกายครับให้เหงื่อมันไหลออกมาเสร็จแล้วค่อยมาปั้นข้าวให้กินเออโดยหลักการปั้นข้าวเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้มือในการปั้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะใช้รักแร้ที่มันแบบชุ่มเหงื่อตรงนี้เนี่ยแหละนะปั้นข้าวให้ได้รูปทรงคือเอาไปหนีบๆในรักแร้ตรงเนี้ยครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาเสิร์ฟให้ได้กินกันนะบางข่าวเนี่ยคือบอกด้วยนะครับว่าหญิงสาวคนปั้นเนี่ยจะเอาพวกเมล็ดงาเนี่ยฮะมาโรยไว้ที่รักแร้ก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเอาข้าวเนี่ยไปบดๆปั้นๆใต้วงแขนของเธอเออให้มันแบบว่าติดเม็ดงาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นข้าวปั้นทั่วไปอะนะแต่ว่าคือเห็นภาพนี้เนี่ยยิ่งหยีเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ยซึ่งหลายคนเนี่ยคงเกิดคำถามนะครับว่าเขาจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันก็ต้องบอกนะครับว่ามันไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดจริงๆนะฮะสำหรับเรื่องนี้แต่ว่าในบทความข่าวเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงงานวิจัยที่เผยแพร่มาในตอน สองพันสิบสามเนี่ยครับอยู่เหมือนกันซึ่งมันบอกไว้ประมาณว่าเหงื่อจากรักแร้ของคนเราเนี่ยครับมันจะมีสารฟีโรโมนเฉพาะอยู่ที่สามารถกระตุ้นอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่ดีได้ถ้าเกิดว่าเราดมหรือว่าเราเลียมันไปอ่ะนะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าการกินข้าวปั้นผสมฟีโรโมนแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกฟินขึ้นหรือว่าอร่อยขึ้นได้ขนาดไหนยังไงเหมือนกันเห็นว่ามันมีคนที่เขาได้ลองชิมข้าวปั้นรักแร้แล้วเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกว่ารสชาติมันก็แบบไม่ได้แตกต่างจากข้าวปั้นธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะแต่ว่าถึงแม้ว่าบางคนนะครับจะบอกว่ารสชาติมันไม่ได้ต่างจากข้าวปั้นปกติยังไงก็ตามนะแต่ว่าราคาของมันเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าข้าวปั้นรักแร้เนี่ยมันจะแพงกว่าข้าวปั้นธรรมดาไปถึงสิบเท่าเลยเฮ้อแล้วบางร้านก็คือเขาจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปรับชมขั้นตอนกระบวนการทำหรือก็คือแบบว่าตอนที่ผู้หญิงพวกนั้นเนี่ยกำลังใช้รักแร้ตัวเองในการปั้นข้าวอะไรเงี้ยถึงในครัวได้เลยด้วยอืมซึ่งมันก็มีบางคนนะครับที่เขาก็มาซื้อข้าวปั้นรักแร้นี้ไปเนี่ยแล้วก็ไม่กล้ากินด้วยเหมือนกันนะซึ่งพี่แกเนี่ยความพีคเลยก็คือแกซื้อไปตั้งสิบสี่ก้อนเนี่ยฮะแล้วพอไม่กล้ากินเนี่ยข้าวปั้นทั้งหมดมันก็เลยเน่าส่งกลิ่นเหม็นออกมาจนเพื่อนบ้านน่ะทนไม่ไหวถึงกับแบบต้องโทรแจ้งตำรวจกันเลยอะไม่รู้ว่าที่ซื้อไปเนี่ยเพราะว่าแกอยากที่จะลองกินจริงๆแต่ว่าซื้อมาแล้วแล้วกินไม่ลงหรือว่าแกแค่อยากจะเข้าไปดูวิธีการทำก็ไม่รู้นะ ซึ่งจากที่หาดูในเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับเขาก็ไม่มั่นใจในเรื่องของต้นกำเนิดข้าวปั้นรักแร้อันนี้เหมือนกันว่ามันผุดมาจากไหนกันแน่บางคนก็บอกว่ามันมาจากการ์ตูนเรื่องกูรุกูรุคาถาพาต้องที่มันจะมีฉากฉากหนึ่งเนี่ยที่จะมีตาแก่นะครับช่วยพระเอกหาเงินอย่างรวดเร็วด้วยการขายข้าวปั้นรักแร้เออแล้วฉากนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบโด่งดังสุดโต่งนะครับนะคนก็เอามาทำแฟนองแฟนอาร์ตฮาๆกันโดยการเปลี่ยนจากตาลุงแก่ๆในเรื่องนี้เนี่ยให้กลายเป็นตัวละครสาวๆน่ารักจากการ์ตูนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมาเป็นคนปั้นข้าวปั้นรักแร้แทนและคือความพีคคือมียันฟรีเลนเนี่ยคิดดู <laughs> นะส่วนในเรื่องข้าวปั้นรักแร้ที่มีคนเอาไปทำในชีวิตจริงตามแบบการ์ตูนการ์ตูนอะไรเงี้ยเห็นแบบว่าประเทศญี่ปุ่นเขามีข่าวเมนูพิสดารเนี่ยครับออกมาครั้งแรกก็ตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบหก แล้วหรือก็คือ แปด ปีก่อนนู้นเลยแหละครับในต่างประเทศเนี่ยบางข่าวเขาก็บอกด้วยนะครับว่าถึงหน้าตาข้าวปั้นเนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะดูแย่แล้วก็ถือได้ยากกว่าข้าวปั้นปกติก็ตามแต่ว่าข้าวปั้นรักแร้ก็มีรสชาติที่ดีกว่าจริงๆอืมอย่างในตอนปี สองพันสิบหก ที่ข่าวนี้มันพีคๆเนี่ยครับมันก็มีนักข่าวผู้ชายชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาตัดสินใจครับจะลองกินข้าวปั้นรักแร้นี้เนี่ยกับตัวเองเลยโดยการให้สาวๆเนี่ยใช้รักแร้ปั้นข้าวให้ครับว่าแบบมันจะอร่อยกว่าปกติจริงไหมนะแกก็ให้เพื่อนร่วมงานของแกเนี่ยเป็นคนทำฮะแล้วผลสุดท้ายก็คือหลังจากแกกินเข้าไปแกก็บอกว่าเฮ้ยมันอร่อยขึ้นจริงนะโดยแกเนี่ยบอกว่ามันดีมากเลยไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดนี้แค่เพราะให้ผู้หญิงสวยๆเนี่ยมาเป็นคนทำให้อ่ะอืมนะซึ่งปรากฏการณ์ที่เมนูสุดแปลกเนี่ยมันกลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้งในช่วงนี้เนี่ยครับก็เพราะว่าเหมือนกับว่าทางหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ในฮ่องกงเนี่ยฮะเขาได้โพสต์บทความเกี่ยวกับเมนูนี้เนี่ยแหละแล้วคนก็แชร์กันไปเยอะครับจนโด่งดังไปทั่วในหลายๆประเทศเลยแล้วก็มาถึงที่ประเทศไทยเรานั่นเองโดยในข่าวเนี่ยเขาก็มีการบอกด้วยนะครับบอกว่าบางคนเนี่ยมองว่าข้าวปั้นรักแร้เนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการที่แบบว่าไม่ได้รับการยอมรับอะไรเงี้ยของบางคนได้ฮะโดยเขาก็มองว่าตราบใดที่มันยังคงถูกสุขอนามัยอยู่เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนที่มองนะครับว่าข้าวปั้นรักแร้เนี่ยมันไม่โอเคจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยคนปั้นอ่ะนะเขามีอาการป่วยอะไรซ่อนอยู่โดยที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้แหละจะทำยังไงบางคนก็บอกว่าใครจะกินก็กินเถอะนะฉันขอกินข้าวปั้นธรรมดาต่อไปดีกว่าอืมส่วนทางด้านชาวเน็ตไทยเองนะครับพอเห็นข่าวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกกันนะครับว่ามันมีคนที่อยากจะซื้ออยากจะกินข้าวปั้นนี้อยู่จริงๆเหรอวะเออสงสัยกันนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าไม่เห็นจะน่ากินเลยสภาพคืออยากจะอ้วกมากกว่าบางคนเนี่ยก็แค่เห็นภาพก็รู้สึกขมคอแล้วก็อีสุดๆเลยแหละครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยนะแค่ต้องกินข้าวปั้นที่มันแบบหยิบจากมือคนแปลกหน้าบางคนก็ยังรู้สึกไม่โอเคเลยนี่พี่แกเล่นแบบยัดเข้าไปยันรักแร้อ่ะเออคิดดูเขาก็มองกันว่านี่มันเป็นอวสานอาหารเย็นชัดๆเลยซึ่งถ้าเกิดว่ากระแสจะมาแบบนี้เนี่ยก็ขอยอมที่จะตกเทรนกันดีกว่าใครอยากจะตามเทรนเนี่ยก็ไปก่อนได้เลยบางคนนี่ก็คือเอาไปเปรียบเทียบกับคลิปของอาบังอินเดียครับที่เขาใช้รักแร้ในการนวดแป้งด้วยนะว่าแบบเขาปั้นอันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอาบังนั้นแน่เลยเพราะว่าพวกคลิปทำอาหารสตรีทฟู้ดอินเดียตามโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่าตราตรึงจริงๆอืมในขณะที่บางคนเนี่ยก็คือบอกนะครับว่าอยากจะลองกินดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามาแบบคนปั้นอ่ะรักแร้ขาวๆอะไรเงี้ยหรือว่าสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยมันก็ดูโอเคก็น่าจะลองกินกันได้อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งไอ้นอกจากร้านข้าวปั้นรักแร้ตรงนี้แล้วเนี่ยความจริงนะครับในประเทศญี่ปุ่นมันก็ยังมีพวกแบบร้านแปลกๆให้เราได้งงกันอยู่อีกเหมือนกันอย่างเช่นร้าน slap bar เนี่ยฮะก็คือร้านบาร์ตบเออซึ่งมันเป็นที่ที่ลูกค้าเนี่ยจะสามารถจ่ายเงินตัวเองเพิ่มไปครับเพื่อให้พนักงานสาวสวยเนี่ยเดินมาตบหน้าเราได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะจ่ายเงินให้คนมาตบหน้าเราทำไมใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมันมีเหตุผลครับก็คือลูกค้าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าไปทำอะไรผิดสักอย่างมาแล้วเขารู้สึกไม่ดีอะแต่ว่าไม่กล้าจะลงโทษตัวเองก็เลยอยากที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาตบให้หน่อยเออหรือว่าบางคนเนี่ยครับพอโดนตบแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีความสุขเขาฟินเขาผ่อนคลายขึ้นก็มีเหมือนกันอืมเหมือนแบบว่าได้ปลดปล่อยความเครียดออกไปนะครับจากการโดนตบหน้าบางคนถึงขั้นมีความรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยก็มีนะก็เลยแบบยอมจ่ายเงินเพื่อให้สาวๆมาตบตัวเองกันนะครับนะส่วนไอ้เรื่องเมนูแปลกๆหาทำเนี่ยครับมันก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับไม่ได้มีแค่ที่ญี่ปุ่นหรือว่าอินเดียอย่างเดียวเท่านั้นอย่างพี่จีนเองเนี่ยก็เพิ่งจะมีเมนูชานมต้นหอมออกมาสะเทือนวงการชานมกันไปแหละครับที่เขาเนี่ยจะเอาต้นหอมอ่ะมาหั่นใส่แก้วแบบเยอะๆเลยนะเสร็จแล้วก็เทชาเนี่ยซ้ำลงไปครับเป็นชานมเลยอ่ะเออหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามากินทั้งอย่างนั้นเลยแบบไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะเออเป็นชานมต้นหอมอ่ะซึ่งหลายคนเนี่ยแค่เห็นก็เครียดแล้วอะครับว่าแบบขมมันจะเข้ากันเหรอวะมันจะขมไหมเนี่ยหรืออะไรยังไงนะหรืออย่างอีกเมนูนึงเนี่ยที่คนเขาพูดถึงกันเยอะก็คือน้ำแข็งย่างเนี่ยแหละฮะโดยพี่จีนเนี่ยเขาจะเอาน้ำแข็งก้อนนะครับมาวางบนตะแกรงเสร็จแล้วเนี่ยก็ราดด้วยผงพริกครับที่มันจะคล้ายๆกับหม่าล่าเนี่ยแล้วก็โรยงงโรยงาอะไรเงี้ยลงไปซึ่งเขาย่างแป๊บเดียวนะครับไม่ให้น้ำแข็งมันละลายแล้วก็เอาขึ้นมาให้ลูกค้าเนี่ยกินกันวิธีการกินเนี่ยก็ดูดดูดเคี้ยวๆไปครับไอตัวน้ำแข็งแบบว่าราดผงนั้นน่ะนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้มันจะอร่อยจริงไหมหรือกินกันเอาฮาหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยทำที่ไทยไม่ได้แน่นอนเพราะว่ายังไม่ทันจะย่างอะครับตักน้ำแข็งขึ้นมาก็น่าจะละลายแล้วแหละความร้อนขนาดนี้ซึ่งนั่นแหละฮะถึงแม้ว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยมันจะแปลกแค่ไหนแต่ว่าสุดท้ายพอทำกันออกมามันก็มีคนพร้อมที่จะลองกินกันอยู่ดีนะแล้วเพื่อนๆล่ะฮะฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างเป็นคุณเองจะกล้ากินไหมหรือว่าอยากจะลองกินเมนูไหนในเรื่องราวตรงนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม Subscribe LuckFast เอาไว้ได้เลยเราจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเองไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ